สวัสดีครับมากันอีกแล้วกับของ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ญี่ปุ่นช่วงนี้อย่างที่บอกของมารัวๆเลย
ใช
อ่า
่
นะแต่ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นอย่างที่บอกนี่ก็กระแสนะอย่างที่เรื่องเราใส่เขาก็เป็นดาบพิฆาตอสูร
อืม เอาอีกแล้วนะดาบพิฆาตอีกแล้ว Demon Slayer นะ
เพราะที่นู่นอ่ะฮิตมาก
อือหือ
นะก็เลยของเนี่ยอะไรเนี่ยมาก็จะเป็นเรื่องนี้เสมอนะครับแต่วันนี้เสื้อที่เราใส่นี่เลยนะครับต้องโปรโมทโอ้โปรโมทกันหน่อยโอ้โหให้ดูเลย
นี่โหด อย่างเท่
นะวันนี้เสื้อที่เราใส่วันนี้เป็นเสื้อของอะไรครับบอล
จากร้าน Tomodachi ครับ
ครับผมในเพจทิ้งลิงก์ข้างล่างหน่อย
อืม
คือเนี่ยโทโมดาจิเนี่ยกับเราเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วเป็นเพื่อนกันนะครับก็คือรู้จักกันทั้งกลุ่มเลย
ก็โอเค
นะ
แต่ต้องบอกก่อนเสื้อ Tomodachi เนี่ยไม่ใช่เสื้อละเมิดลิขสิทธิ์นะ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นเสื้อเรียกว่า fan art
ครับใช่
มันจะต่างกันนะไม่ใช่ว่าเอ้ยเสื้อแบบเอ้ยก๊อปลายมาวางเสื้อไม่ใช่ร้านเขาเนี่ยเป็นร้านที่เราเรียกว่าเสื้อ fan art คือเหมือนกับว่า
อย่างเสื้อที่พี่บอลใส่นี่ก็เขาก็วาดเอง
ก็คือเขาจะไปหาศิลปินมาแล้วก็วาดรูปแล้วก็ซื้อรูปจากศิลปินมาทำลงเสื้อนะครับ
เป็นลักษณะแบบนี้
อ่า ครับ
ต้องบอกก่อนนะก็คือไม่ใช่เป็นเสื้อก๊อปอะไรนะเป็นเสื้อเป็นเรียกว่า fan art ของศิลปินเลยแล้วก็บางเสื้อบางตัวเนี่ยก็เป็นศิลปินค่อนข้างในไทยก็ค่อนข้างดังเป็น
ใช่
fan art ที่ดังๆนะ
ใช่
อืม
ก็ลองติดตามในเพจเขาไม่ใช่มีแค่ดาบพิฆาตอสูรมีเรื่องอื่นเยอะแยะเลย
อีก
ใช่
นะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยตอนนี้ก็ลองไปดูกัน
เพียบ โปรโมชั่น
พี่โบวันนี้มีอะไรมา
โอเคมา ของจากญี่ปุ่นอีกเหมือนเดิมนะครับแต่
อันนี้กล่องน้ำตาลน้ำตาล
อันนี้จะเป็นซื้อที่อากิฮาบาระนะครับตัวเนี้ยตอนออกเนี่ยมันจะเป็นขนมมีการ์ดอยู่นะครับแต่เราซื้อเหมาบล็อกนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือเขาให้ซื้อแค่คนละ1บล็อกเท่านั้น
อืม อ๋อ
ถ้าซื้อเป็นบล็อกนะซื้อได้คนละ 1 ของออกใหม่เลย
อันนี้ของออกใหม่เหรอหรือว่าไง
เอา new item นี่เออมา
new item แล้วยังไม่พออันนี้เนี่ยเขาบอกว่าการ์ดมีราคาแพงมากเป็นขนมแถมการ์ด
อยากรู้ อยากลองแกะดูเลยอะพี่โบ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศญี่ปุ่นกันว่าตอนซื้อเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างไปดูกัน
ลินขออนุญาตให้พี่บอลแกะออกมาได้เลยนะ
แกะออกมาเลย
อืม
นี่คือราคาเนาะ1,940 เยนเฮ้ยพี่โบไม่แพง10อันใช่ป่ะ
10 อันเองนะมัน10 อันนะ
ก็ตก ก็ตกข้างในห่อแล้วประมาณ200เยน
ใช่
นี่รวมภาษียัง
ยัง
อย่างเนาะโอเคไม่เป็นไร
ราคายังไม่รวม
พี่บอลแกะเลย
นี่ตัดติ๊กเกอร์ตัดสกอตเทปตรงนี้เลย
โอเคโอเคได้ ได้
ตัดเลยตัดเลย
อึ๊บ ไอ้โอ้
เดี๋ยวนะมันคล้ายขนมอะไรไม่รู้
จะขนมจะคล้ายๆกับ
คล้ายขนมเวเฟอร์ของเราเลย
ไม่ใช่มันเหมือนกับอะไรนะแคมปัส
เหมือนกันแล้วเนาะ
อ๋อ
แคมปัสเหรอ
คือคล้ายๆแคมปัสคือว่ามีขนมนะครับแล้วก็มีการ์ดติดอยู่ข้างหลังในแคมปัส
หุย
เหมือนกัน
ช็อกบอลเหรอ นี่ไงพี่บอลลองให้เขาดูสิ
เออ ใช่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 
ช็อกบอลช็อกบอลช็อกบอล
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะถังขนมอยู่ไหน
ขนมไม่มันไม่ต้องมันแค่แกะข้างหลังก็แกะการ์ดแล้ว
อ้าว
เอาเหรอ
เออไม่ต้องแกะเดี๋ยวแค่แกะชิ้นเดียวพอ
อ๋อ
น้ำลายไหลแล้ว
เออ
โอ้โหยเราแกะก่อนซองหนึ่ง
เดี๋ยวเราแกะก่อน
อ่ะเราอธิบายก่อนว่าหน้าซองเป็นยังไง
อ่ะอธิบายหน้าซองก่อน อันนี้น่าจะเป็นการ์ดด้านในเนาะ
ครับ
อืม
ไม่การ์ดอยู่ข้างนอก
อยู่ด้านอีกด้าน
ไม่หมายถึงว่าแบบเป็นรูปการ์ดอะไร
อ๋
ใช่ครับการ์ด
อ
แล้วทำไมมันอ๋อมันเรียงกันเป็นท่าคือการ์ดแบบมันเรียง
ด้านใน
พี่บอลอันนี้มัน
เป็นเฟรมด้วยอ่ะ
อันนี้หลินคุ้นๆเหมือนที่มันอยู่ในแต่ละฉากเลยรูปภาพในเนี้ย
ใช่ครับ
อืม เราเหมือนเขาเอาช็อตเท่ๆแต่ละฉากอะมาทำแล้วก็มาใส่การ์ด
แล้วนี่ก็เป็นตัวการ์ดเนาะการ์ด
มีทั้งหมด12แบบบอล
12แบบเองเหรอ
ใช่12แบบ
อ๋อเนี่ยนะ12แบบใช่ไหม
ครับ
12 แบบ
มี 12แบบ
ซึ่งเราได้ไม่ครบแน่นอน
โอ้ต้องเวลาแกะต้องระวังด้วยนะการ์ดมันจะงอ
เอางี้เราแกะขนเอ้ยเราจะแกะขนมอย่างเดียวเลย
แกะได้ป่ะแกะไม่ได้ก็เดี๋ยวก็แกะขนม
การ์ดไม่การ์ดไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวการ์ดมันจะงออ่ะ
งั้นแกะขนมก่อน
แกะขนมก่อน
แกะเลยแกะเลย ช็อกบอลช็อกบอลช็อกบอล
นี่อารมณ์เหมือนแคมปัสเลยนะที่เราซื้อ
ใช่ป่ะแล้วลองดูหน่อย
ช็อกบอลช็อกบอล
อันนี้ขนมเป็นไง
ช็อกบอล
เฮ้ยมันเละๆ
ช็อกบอล
อ่ะหลินหยิบมา
ขออนุญาตนะคะ โอ้โห
เหนียวเหรอ
ต้องแช่ตู้เย็น
มือเปิดสุดๆลองดู
หยิบเผื่อพี่โบดิ อ่ะ เฮ้ยมันมีบอกอะไรเปล่าวะ
ไม่มีบอกอะไรเลย
มันมีบอกแค่ run number ว่า12 number อ่ะตรงเนี้ยอาจจะมองยากสักหน่อยนะครับตัวอักษรตรงนี้นะ
อืม
ลงแรอะไรเราไม่รู้โอเคมาเริ่มเลย
เปิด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 
ปึ๊บ
โอ้ อ๋อมันเป็นการ์ดเรียก
อ๋อ
วิบวับ
ว่าการ์ดแบบวุบวับวุบ
วับ ที่แบบว่าเอียงแล้วจะเปลี่ยนเป็นอีกฉากหนึ่ง
ใช่ครับเอ้ย มี3 รูปด้วยอ่ะคือปกติจะมีแค่2รูปก็เยอะแล้วอันนี้รูปแรกเนาะ รูป2รูป3เฮ้ย
เฮ้ยมันเรียงจาก story เลยแบบ
มัน
เออ
เออเปาะแล้วก็เออข้างแล้วก็
เนี่ยมันจะเริ่มจากรูปไหนก่อนวะรูป
ผ่า
อ่ะบอล slow หน่อยอ่ะ
นี้ก่อนปะ รูปนี้ก่อนมั้ง ดูในกล้องรูปหลับตาก่อนปะแล้วก็
ปานอัศนีท่าที่หนึ่ง
โอ้โห
เพลงดาบฟ้าฟาด
คือในกล้องเนี่ยยังดีว่ามันเห็นอยู่โอเค
โอ้ยอันนี้น่าเก็บมากเลยอะ
น่าเก็บ
ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสะสมมากๆปับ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 
ข้างหลังเป็นไงครับบอม มีดาวมีอะไรป่ะ
ก็เป็นในเรื่องนะครับช่วงนี้เป็นช่วงไหนอะไรยังไงนะ
ช่วงสู้กับแมงมุมท่านี้น่าจะตอนที่เจอแมงมุม
อืม
อันนี้เป็นเบอร์ 7 number 7ครับ
ใช่ ท่าในตำนาน
ป่ะบอลต่อ
พี่โบดูดิถึงเคี้ยวกรุบกรุบกรุบ
โอ้ เยอะเหมือนกัน
ยังเหลืออีกสี่เลย
เอ้ย
ซองหนึ่งก็มีประมาณ8ลูกได้มั้ง
อ๋ออันนี้เป็นตอน
อันนี้มันนี่นี่ว่า อสูร
ใช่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 
ไหนโอ้โหนี้
อสูรใจดี
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบเจอคุณธรรมโย
อ่ะ
ตอนนี้ก็คือเจอมุซัน พอมุซันเหมือนกับว่าไปโดนข้างหลังอะไปกวัก คนทั่วไปอะเหมือนกับ ข่วนอะแล้วก็กลายเป็นอสูร
อืม
ก็เลยมาช่วย
อืม
อ่ะพี่โบตัดให้รัวๆเลยแล้วกัน
รัวรัวปึ๊บอืม
อืม
ใครครับ
เสาหลักครับ
เสาหลัก
เสาหลักหมอ
หมอก
เสาหลักหินผา
นี่เกียวเมเกียวเม
เคียวเม
นั่นแหละ
อ่า อันนี้ชิโนบุครับ
อ๋อชิโนบุเสาหลักอะไรนะ
เสาหลักแมลง
แล้วแต่กับคนนี้แบบตอนที่ดูตอนที่บอกเจอเสาหลักครบนี่โอ้โห
รู้สึกว้าวว้าว
ใช่อัน
ว้าว
มาก
นี้แหละอันนี้เป็นตอนที่เราเจอเสาหลักครบเนี่ยแหละ
ใช่
เออ
จังหวะเนี้ยแหละ
อ้าว3 2 1
เอ๊บ อึ๊บ
อื
โอ้ยนี่ก็ฉากบีบใจ
ม ตอนนี้เป็นฉาก แบบ
อืมกำลังงับเลย
สุด
ช่วงต้นนะอันนี้ช่วงต้นตอนหนึ่งเลย
ๆตอนหนึ่งเลยพี่โบมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
ไงเล่าให้ฟังซิ
มีกิยูด้วย
นี่กิยูเนี่ยเขามาจะแบบจะมาล่าอสูรนะใช่ไหม
เออ
ใช่กิยู
แต่ว่าเขามาช้าไปเขาไม่ทันเนซุโกะก็เลยกลายเป็นอสูรซะก่อนเนี่ย
อืม
แล้วนี่กำลังจะงับกับทันจิโร่เลย
คือ
อันนี้ก็คือตอนแรกอะทันจิโร่
ใช่กำลังงับเลย
กำลังอุ้มเนซึโกะเนี่ยไปหาหมอไปรักษา
ใช่ครับ
แต่ว่าในเนซึโกะเนี่ยตื่นมาก็เป็นอสูรไปแล้วพอจังหวะที่เนซึโกะเนี่ยกำลัง
กำลังงับเลย
งับทันจิโร่เนี่ยก็จะมีกิยูมาช่วย
อ่า
อือหือ
ปึ๊บ โอ้โห
โอ้
โอ้โห ปลาอะไรปลาอะไร
ตอนนี้ อันนี้
ใช่ปลาอัศนีปะวะไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่อันนี้ปานวารี
ปานวาลีครับถ้าอะไร
ครับมีหลายท่าเลย <laughs> 10กระบวนท่า
มึงจะจำทุกกระบวนท่าคงไม่ไหว
ไม่รู้ แต่ มัน
นี่ปลาอะไรเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยมีปลาอะไรมันมีปลากังหันกับปลาอุ้ยมีหลายปลา
ไม่ หมุนหมุนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบที่มันวิ่งผ่านแล้วก็เป็นน้ำวนใช่
จะ
เป็นน้ำวนปะวะ
ไหม
น่าจะน้ำวนนะอันนี้
ที่สู้กับ นี่ใครอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูฮะให้เขาใส่
ขอไปด้านหลังหน่อยขอดูด้านหลังหน่อยว่าสู้กับอะไร
ถ้าใครจำได้ว่าปลาอะไรเดี๋ยว คอมเมนต์มาแล้วกัน
ทันจิโร่อันนี้สู้อ๋อสู้ตอนที่สู้กับ
อสูร
อสูรที่ตรงใช่ครับ
ที่โตเกียวเขามาล่าทันจิโร่เพราะว่าทันจิโร่รู้ว่ามูซันอ่ะเหมือนกันรู้ว่าเนี่ยมูซัน
อ๋อ
อ่า
มาแล้วเจอมูซันมาแล้วก็เลยให้ไปปราบทันจิโร่แต่สุดท้ายทันจิโร่ก็คือจัดการได้สำเร็จ
อืม ปรับ คือเขาจะปรับทันจิโร่เพื่อจะเอาตัวของเนซึโกะมาถูกไหม
ใช่ก็ส่วนหนึ่งด้วย
อ่า
อืม
อืม ปึ๊บอ่ะสาม
ซ้ำละ
เอ้ยมันแบบทำไมอ่ะซื้อมาจากกล่องเดียวกันนี่มีสิทธิ์ซ้ำ
เสียดาย อุตส่าห์12ค่ะว่าไม่ซ้ำเลยนะ
เออ
เสียดาย คิดว่ายกบล็อกน่าจะไม่ซ้ำอย่าลืมนะครับซื้อที่ญี่ปุ่นคิดว่ายกบล็อกจะไม่ซ้ำ
ไม่เหมือนไทย ไม่เหมือนไทย
ปึ๊บอ่ะ
อื
ซ้ำ
สาม
มกู
เซ็งเลย
อดเล่าเนื้อเรื่องเลย <laughs> อดเล่าเนื้อเรื่องเลย
โอ้โหอยากเล่าอ่ะอยากเล่าอ่ะอยากเล่าอ่ะ
อดเลยเถอะ
มา
กี่ซองเหลือกี่ซอง
สามเปล่าสามเปล่าสามเปล่า
อ๋อซ้ำ
เออ สาม
สาม
ตอนที่หนึ่งอีกแล้ว
ตอนที่หนึ่ง
มันสุ่มจริงๆว่ะ
มันสุ่มจริงๆนะ
ปึ๊บ
อันนี้น่าจะไม่ซ้ำใช่ไหม
ไม่ซ้ำครับ ตอนนี้ตอนที่กำลังไปจะผ่านแล้วจะผ่านการทดสอบแล้ว
อ๋อใช่เป็นช่วงด่านทดสอบ
อ๋อ ช่วง
ตอนที่เข้าไป
ในป่า7 วัน
ใช่
ป่า7 วันนะ สู้กับอสูรวิปลาส
ใช่อันนี้ก็จะบอกเขาก็จะบอกเอ้ยนี่หมวกไอ้ เขาเรียกว่ากระบังหน้ากากเนี่ยมัน
หน้ากากหน้ากาก
หน้ากาก
คุ้นจังเลยนะเหมือนฉันจะเคยกินแบบนี้ไปเยอะ
นะ กินทั้งหมด14 คนแล้วแล้วก็นับนิ้ว
แล้วก็นับนิ้ว
แต่วันนี้ 14แกจะเป็นคนที่ 15
แกเป็นคนที่14
อ๋อแกอ๋อโอ้ลินจำได้อีกแกคนที่ไหนนะ14 กินมากี่คน
แก ใช่ 14 จริงๆกินก่อนหน้านั้นมาเยอะ
ไม่แต่ว่าสิทธิ์เป็นสิทธิ์
มาเป็น10 แล้วเขาก็บอกว่าแกเป็นคนที่14
ที่เป็นสิทธิ์ของ แล้วก็นี่ฟันไปฟึบปึ๊บหัวหลุดออกมาเลย
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
จังหวะนั้น
สุดยอดอ่ะบอล ชอบชอบสวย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 
ไหนนี่สุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายละอันนี้
โอเคโอ้
ฉากไหนวะ
อันนี้ซ้ำป่ะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ด้านหลังมันอะไรขอดูด้านหลังหน่อย
อ๋ออันนี้สู้กับแมงมุม
โอ้ อสูรแมงมุม
ใช่ครับ
อสูรเขาเรียกว่าอสูรจันทราอันนี้ก็สู้กับ1 ใน 12จันทรา
อันนี้น่าจะเป็นแรม6ใช่แรม6เป็นอสูรแรม6ก็คือต่ำสุดใน12จันทราเลย
อะไรต่ำสุดเหรอความ
ก็เขาเรียงตามเหมือนขึ้นก็มี1 ถึง 6แล้วก็แรมก็มี1 ถึง 6
อืม
อันนี้ก็ตอนเป็นฉากที่กำลังแบบ ใช้ไม้ตายพิชิต
เป็นท่าไฟ
ถ้าจบ
เป็นท่าจบ นั่นนี่คือท่า spoil นะคะทุกคน
เขาเรียก ว่าปานตะวันนะรู้สึกที่วิธีท่านี้เขาเรียกว่าปานตะวัน ถ้าจำไม่ผิดนะ
สุดยอดสุดยอดอ่ะ
มาต่อ
อ่ะก็หมดแล้วครับ
หมดยังหมดยังหมดแล้วครับ
อันนี้ที่อยากจะบอกคือการซื้อ1บล็อกไม่ใช่ว่าเฮ้ยคือหลายคนมีคอมเมนต์ว่าซื้อพี่ซื้อโบซื้อเป็นบล็อกสิมันจะไม่ซ้ำวันนี้เรามาพิสูจน์แล้วซื้อเป็นบล็อกซ้ำก็ซื้อซุปเปอร์
ใช่ ซ้ำเหมือนกัน
ซื้อซุปเปอร์ก็ได้
มี10
มีซื้อซุปเปอร์อาจจะวนๆอาจจะได้ของแบบเกือบครบด้วยสุ่มๆหน่อย
สุ่มๆหน่อยนึงนะ
นะเพราะว่าอย่างที่บอกบางทีก็ซื้อเป็นกล่องบ้างซื้อซุปเปอร์บ้างนะแต่อันนี้ก็ซื้อเหมือนกับเป็นร้านขายของเล่นเราก็มาลองเปิดดูเป็นบล็อกๆดูก็จำกัด1บล็อกแต่ว่าเราจริงๆเราก็ซื้อมาเผื่อไว้ตอนที่ซุปเปอร์
อืม
ใช่เราก็ไปซื้อในซูเปอร์ทิ้งไว้เหมือนกัน
ซื้อไว้นิดๆหน่อยๆนะก็
ก็เดี๋ยวเปิดใครอยากได้ก็ดูใน Shopee ต่อแล้วกันแล้วก็
ส่วนการ์ดนี่ก็ถ้าใครอยากได้ลายไหนก็ติดต่อทางเพจแล้วกัน
ทางเพจนะครับ
ใช่
ก็ยังไงก็ลองดูนะก็บางใบอาจจะเก็บบางใบไม่เก็บบางใบก็ลองดูแล้วกันเนาะก่อนจะจบอย่าลืมนะครับเสื้อ Tomodachi
เย
ครับ
นะทิ้ง
่
เย่
ลิงก์อีกที่รอบนึง
นี่ชอบมากเลยนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย
บอกก่อนว่ามีการ์ตูนหลายเรื่องคือเอาง่ายโดนใจเสื้อลายโดนใจเยอะก็ลองดูแล้วกันนะครับลองไปติดตามที่เพจ
ลิง
Tomodachi โอเคนี้สำหรับวันนี้อย่างแรกเลยกด
ครับ
Subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะ
ติดตาม
กดกระดิ่ง
ครับ
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
และอย่าลืมอะไรครับ
คอมเมนต์
เขียนมาถ้าอันไหนข้อมูลผิดพลาดหรือยังไง
เย้
คอมเมนต์มาเลยนะถ้าพี่โบพูดข้อมูลบางเรื่องหรือบางตัวไม่ถูกใจไม่อะไรต้องขออภัยด้วยเพราะว่า
ครับ
ดู
บาง
เสริมกันได้
มารอบหนึ่ง
ดูมาแค่รอบเดียว
มีอะไรก็เสริมกันได้นะครับ
ก็เป็นคนที่แบบว่า
เสริมคอมเมนต์เสริมมารู้สึกอันนี้ขอเพิ่มขอเติมเขียนในคอมเมนต์เลย
แล้วเดี๋ยวเรากลับไปอ่าน
แล้วก็ไปอ่าน แล้วเดี๋ยวตอบให้นะว่ายังไงต้องขอบคุณนะสำหรับคนที่บางทีดูการ์ตูนแล้วดูของเราแล้วบางทีเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับข้อมูลอันนี้ขอขอบคุณแล้วพี่โบก็อ่านตลอดนะประมาณนี้นะครับแล้วตอนหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ